สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับวันนี้อาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม เวลาขณะนี้ประมาณ สิบหกจุดสามศูนย์ น นะครับ จะพามาอัปเดต การเจริญเติบโตของสวนป่านะครับในอาณาเขตบริเวณของครูหมานฟาร์มนะครับผม นะครับไม้ป่านะครับตัวนี้ก็จะเป็นไม้ เป็นต้นต้นจานนะครับสองปีนะครับอายุสองปีต้นจานหรือ ทองกวาวนะครับโตแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นต้นสักนะครับอายุเท่ากันนะครับสองปี นะครับ นะครับส่วน โซนไม้ป่าโซนนี้นะครับก็อายุประมาณปีครึ่งนะครับผมก็จะเป็นแนวของต้นสักทอง นะครับต้นสักทอง นะครับริมรั้วนี้ก็จะเป็นอ้อย นะครับ สุพรรณห้าศูนย์นะครับอ้อย บีบคั้นน้ำนะครับขายที่บีบคั้นน้ำให้พวกเราได้ได้ทานนะครับตัวนี้ก็จะเป็นพันธุ์นี้ครับสุพรรณห้าศูนย์ ครับ นี่ก็จะเป็นพยุงนะครับ อายุปีครึ่งเหมือนกัน นะครับสุพรรณห้าศูนย์ก็จะปลูกแนวรั้วคาวบอยนี่ครับ ยาวไปตลอดแนว ครับ ก็ โตแล้วครับ เดี๋ยวต้องหา พ่อค้านะครับที่ ทำธุรกิจ น้ำอ้อยนะครับเอาไปบีบคั้นเอาน้ำขายนี่เดี๋ยวมา ติดต่อให้มา จัดการได้แล้วครับเพราะว่าต้นโตแล้วสุพรรณห้าศูนย์ นะครับในนี้แนวพยุงโตแล้วครับพยุงปีครึ่ง นะครับ ยางนาครับ ยางนาโตแล้ว นะครับ ปีครึ่งเหมือนกัน นี่ครับพยุงด้วยยางนาด้วย นะครับพยุง ในส่วนของที่มันห่างๆก็ปลูก ต้นเล็กๆแซมไว้แล้วครับ นี่ครับปลูกยางนาต้นเล็กๆแซมไว้ ก็เดี๋ยวเอาเชื้อเห็ดมาลงครับ ตรงบริเวณนี้นะครับที่เป็นโคกเนี่ย นะครับโคกหนองนานะครับในส่วนที่เป็นโคกนี้ก็จะเป็น เป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ ก็เดี๋ยวเอาเชื้อเห็ดมาลงต่อไปแถวนี้ก็จะเป็นป่าเห็ดแล้วครับ แถวนี้ก็จะเป็นป่าเห็ดแล้ว นี่ครับ โตแล้วครับ ในส่วนที่เป็นโคกนะครับ ก็ในส่วนที่เป็นหนอง นะครับหนองแล้วก็นานะครับตัวนี้ตาม สูตรสำเร็จนะครับโคกหนองนา ก็แบ่งสัดส่วน แล้วก็ที่อยู่อาศัยนะครับเล็กๆที่อยู่อาศัย ก็แบ่งสัดส่วนกันนะครับ ตามสภาพ ภูมิประเทศของแต่ละพื้นที่นะครับ ก็อาจจะแบ่งสัดส่วน ที่เป็นโคกเป็นหนองและก็เป็นนาในตามภูมิประเทศของแต่ละพื้นที่ได้เลย นะครับผม สำหรับคลิปนี้อัปเดตไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณและก็สวัสดีครับ